ดูเหมือนเส้นทางชีวิตของคุณกำลังเปิดประตูบานใหม่ให้ได้ออกเดินทาง ทั้งการเดินทางของร่างกายแล้วก็การเดินทางของหัวใจค่ะ ช่วงนี้พลังงานกำลังพาคุณไปสู่จุดที่สดชื่นกว่าเดิม เหมือนจักรวาลอยากให้คุณได้หายใจลึกๆ คลายความเหนื่อยแล้วก็ปล่อยสิ่งที่ถ่วงใจลงไปทีละน้อย ถ้าหากว่าคุณกำลัง plan ทริปเล็กๆ เพื่อพักผ่อนหรือว่า reset ตัวเอง หรือว่าแค่หนีจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน นั่นแหละค่ะเป็นสัญญาณที่ดีมาก เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยที่จะให้คุณกลับมาชาร์จพลัง เติมแสงให้หัวใจแล้วก็ clean พลังงานที่มันอึดอัดมานาน และที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือบนเส้นทางใหม่นี้จักรวาลเหมือนจะเตรียมใครบางคนไว้ให้คุณได้เจอด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรักหวานกุ๊กกิ๊กเสมอไปนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นเพียงคนที่เข้ามาในจังหวะที่ใช่ ในวันที่หัวใจของคุณต้องการใครสักคนมาช่วยปลอบ หรือว่าช่วยให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้ยังอบอุ่นเสมอ คุณอาจได้รู้จักกับมิตรภาพใหม่ๆ คนที่คุยแล้วใจสงบ เจอแล้วยิ้มง่ายขึ้น หรือว่ามีโมเมนต์เล็กๆ ร่วมกันที่ทำให้หัวใจคุณฟูขึ้นแบบไม่ตั้งใจ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็เปิดพื้นที่ความสุขใหม่ๆ เข้ามาอย่างสวยงามเลยค่ะ